ใหม่ออกห้างเนี่ย 750,000 กว่า นะครับ 750,000 กว่าตอนนี้เราขายเท่าไหร่ เราขาย509 509,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และในช่วงนะฮะในช่วงจะส่งท้ายปีช่วงนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นลดพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยนะฮะเราลดพิเศษไปเลย 30,000 บาท
Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับเฮียจรัญอีกเช่นเคยนะครับ นะฮะวันนี้ในช่วงของเจ้าของรีวิวเองนะครับ จะพามาชมรถอะไรนะครับเรามีรถอะไรเข้าใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมนะฮะโอเควันนี้เรามาดูกันครับวันนี้เราได้เจ้าตัวฟ้าสวยสดใสนี้มานะครับ เป็น Prerunner นะฮะ Prerunner Cab นะฮะตัว E Plus 2.4 E Plus เกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะฮะรถ ปี 2018 นะฮะ 18.19 รถเป็นเจ้าของเดียวเลยนะครับรถเจ้าของเดียวเลยคันนี้รถเจ้าของเดิมเขามา turn รถไปนะฮะมาดูสภาพกันครับว่าสภาพคันนี้ สวยน่าจับจองแค่ไหนกันนะครับโอเคมาไล่เริ่มกันเลยครับว่าโอเคด้านหน้าของเจ้าตัวนี้นะฮะตัว 2.4 E Plus เนี่ยได้อะไรบ้าง E Plus เนี่ยจะได้ไฟ Daytime จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัว E ธรรมดาเนี่ยไม่ได้นะฮะมีสปอตไลท์นะฮะด้านหน้าโอเคกระจังหน้าเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับตัว Rocco นะฮะเป็นสีดำเงาตัดกับโครเมียมดูสวยงามนะฮะ กระจังหน้าข้างหน้านี่ grille หน้านี่ก็ดูสวยนะฮะ รถทะเบียนเดิมเลยไม่เคยย้ายไม่เคยอะไรนะฮะเจ้าของเดียวนะฮะเดี๋ยวมาไล่ดูก่อนว่า สภาพ นะฮะสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ มาดูเลยว่าโอเคสีเดิมไหมอะไรไหมนะครับโอเคมาดูแก้มกันก่อนนะฮะเคาะเดิมๆบางๆนะฮะไล่กันมาแถบนี้นะฮะสีเดิมนะประตูนี่สีสวยเงานะฮะสีเดิมนะฮะ กาวประตูซีลประตูนะฮะซีลประตูนี้ดูดีนะฮะรถไม่มีโดนไม่มีอะไรมานะฮะมาดูแคปกันครับผมสติ๊กเกอร์อะไรตรงนี้อยู่ครบเรียบร้อยนะครับ นะฮะ พวกซีลแคปด้านในเนี่ยก็เรียบร้อยดีนะฮะน็อตไม่เคยถอดนะฮะรถไม่เคยมีปัญหาอะไรมาอย่างใดนะฮะ ดูเลยน็อตบานพับแต่ละตัวนะครับภายในสวยนะอ้าวมาดูด้านข้างกันก่อนที่ชอบดึงกันลงมาดูนะครับโอเค เม็ดอาร์คอยู่ดูดีนะฮะรถไม่คว่ำมาแน่นอนนะครับ ไล่กันเข้าไปนะครับผมโอเค แก้มสวยประตูสวยแคปสวยนะฮะโหสีนี้สวยมากนะฮะ โอเคมาดูเม็ดตรงนี้ครับเม็ดตรงนี้เม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คตรงนี้ก็ เดิมๆเลยนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันมานะครับเม็ดอาร์คแถวนี้เดิมนะฮะสีเดิมนะฮะบางนะฮะ บางทั้งคันสีสวยเดิมดูดีทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับเป็นตัว Prerunner เท่านั้นขับเคลื่อน2ล้อนะครับไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เจ้าของเขาติดมาดูเล่นๆเท่ๆเท่านั้นเองนะฮะ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ 2.4 E Plus ขับเคลื่อน2ล้อนะฮะยกสูงขับเคลื่อน2ล้อครับ มาดูด้านฝาท้ายครับด้านฝาท้ายว่าเป็นไงบ้างนะมีโลโก้ตัว E ชัดเจนนะครับสีสวยไม่มีถลอกไม่มีอะไรนะครับฮะ กันชนก็โอเค ไม่มีโดนไม่มีอะไรมานะครับข้างล่างเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีกระแทกมีโดนมีอะไรมาบ้างไหมนะครับ โอเคดูซีลกาวกันก่อนครับผม ซีลกาวฝาท้ายดูดีไม่มีโดนไม่มีอะไรมานะฮะไม่มีเลาะไม่มีทำไม่มีอะไรมานะครับ ซีลฝาท้ายทั้งหมดด้านในด้วยนะอันนี้พาดูละเอียดละเอียดกันเลยนะครับ มีถลอกพวกนี้มีถลอกนิดหน่อยจากการใช้งานปกติธรรมดานะครับเพราะรถเขาไม่ได้ทำสีมาใหม่นะฮะ ตามพวกนี้มีบ้างนะมีบ้างจากการน่าจะเป็นจากการขนของขนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ซีลกาวอยู่ดีอยู่เดิมนะครับ ไม่ได้ทำใหม่ก็อย่างนี้ธรรมดานะฮะโอเคเม็ดอาร์คที่ตรงนี้เม็ดอาร์คของเปลือกกระบะทั้งสองด้านอยู่ดีนะฮะด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปก็หายกังวลได้เลยนะ liner นะฮะ liner มีริ้วรอยนิดหน่อยมีรอยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำนะฮะแล้วก็ ตัวกระบะ liner ด้านบนเนี่ยไม่เคยเจาะรูไม่เคยอะไรมานะฮะแสดงว่ารถเนี่ยไม่เคยใส่คอกไม่เคยอะไรมานะฮะ liner ก็อันเดิมของเขามีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับไฟท้ายดูเรียบร้อยดูดีนะฮะ มีไฟท้ายมีรอยตรงนี้นิดนึงครับผม หน่อยเดียวนะฮะ นะ ขับ2ล้อนะไม่ใช่ขับ4ล้อขับ2ล้อนะครับ โอเคมาไล่ดูด้านนี้ครับ เม็ดอาร์กระบะด้านนี้ก็โอเคเรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับยังอยู่คงเดิมนะรถไม่มีโดนไม่มีกระแทกมานะครับไม่มีเปลี่ยนเปลือกไม่มีอะไรมาแน่นอนนะครับ ขอเปิดฝาถังให้หน่อยครับผม เดี๋ยวให้เปิดฝาถังให้ดูนะฮะอ่ะก่อนฝาถังเรามาดูตรงนี้กันก่อนครับว่าล้อยางเราได้อะไรนะครับล้อยางเนี่ยเราได้ 265 60 R18 นะครับยางขอบ 18 ยางใหม่กันเลยทีเดียวนะใหม่กันเลยทีเดียวติ่งยังอยู่หนวดยังอยู่นะครับได้ใหม่กันไปเลยนะฮะ ยางขอบ 18 นะฮะ แม็กก็ลายสวยงามนะฮะดูแชสซีข้างในเดี๋ยวส่องดูแชสซีข้างในให้กันครับว่าแชสซีข้างในเป็นยังไงเป็นบ้างนะฮะข้างในแชสซีเดิมๆไม่ได้พ่นกันสนิมไม่ได้อะไรมานะฮะมาจากโรงงานเลยสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่ามาจากโรงงานเนี่ยพวกนี้จะเป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะฮะพวกใต้ซุ้มใต้อะไรประมาณพวกนี้นะครับ ไม่ได้พ่นกันสนิมไม่ได้พ่นดำมานะครับอ๋อเดี๋ยวพาดูอันนี้นิดนึงนะฮะใต้ล่างอันนี้เจ้าของเดิมใส่กันโคลงมาใหม่นะฮะจะขับยึดเกาะถนนดีกว่าเดิมนะฮะตัวกันโคลงตัวนี้นะฮะใส่มาใหม่เรียบร้อยนะฮะของเดิมใส่มาอยู่ครบนะฮะยังอะไรก็ใหม่ดูดี นะครับ ดูฝาถังกันหน่อยโอเคนะฮะข้างในก็สะอาดสะอ้านดูดีนะฮะเติมดีเซลนะครับผม ดีเซลก็จะเติมได้ B7 B10 เติมได้หมดนะครับมาไล่ดูด้านนี้ด้านนี้ก็บางๆนะฮะบางๆเดิมๆนะ มาดูกันว่าบางเดิมแล้วเอ้ยตะเข็บประตูดีไหมล่ะ ดูซีลกาวประตูนะฮะซีลกาวประตูก็ดูดีเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ สวยดูดีของเดิมไม่ ถลอกไม่บุบไม่ทำใหม่ไม่เสียหายแต่อย่างใด นะครับ นี่ มาดูนี่นะฮะ พวกน็อตยึด ประตูแคปไม่เคยถอดไม่เคยอะไรนะครับซีลประตูแคปอะไรก็ดูดีทั้งหมดนะครับดูดีทั้งหมดเลยฮะ ประตูดูดีนะครับ ไล่มา แก้มก็ดูดีฮะ มาดูข้างในนี่เราแกะให้ดูเลยครับน็อตแก้ม อยู่ข้างในเนี่ยไม่ถอดไม่อะไรนะฮะ เวลามันมีพลาสติกตัวนี้ครอบอยู่เนี่ยบางทีเวลาเจ้าของเขาล้างเขาอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะอาดข้างในนะฮะ ดูน็อตแก้มไม่มีถอดแสดงว่าไม่มีโดนอะไรมานะครับ ฝากระโปรงคันนี้ใส่ค้ำโช้คมาให้เวลาปิดเปิดเนี่ยก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาเปิดเนี่ยก็ช่วยผ่อนแรงนะครับเวลาปิดลงมาเนี่ยมันก็จะมีโช้คช่วยนะฮะ มาดูซีลกาวฝากระโปรงครับซีลกาวฝากระโปรงว่าโอเคดีอยู่ไหมนะครับซีลกาวทุกจุดดูดีสวยงามทั้งหมดนะครับสวยงามทั้งหมดนะฮะตัว เม็ดอาร์คข้างในนู้นนะฮะตัวบานพับขาฝาโปรงเนี่ยก็ยังอยู่คงเดิมนะฮะ มาดู เพจกันครับเพจว่าเพจปีอะไรนะครับเพจปี 18 นะฮะปี 18 เดือนกันยายนนะครับ18 เดือนกันยายน แล้วก็มาดูตรงคันหน้านะฮะคันหน้าเม็ดอาร์คที่เชื่อมกันอยู่นะฮะ อยู่เดิมอยู่ดีนะครับสีสันเนี่ย มาลูบดูคานแล้วข้างล่างคานเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ น็อตเนิร์ดอะไรนี่อยู่คงเดิมนะครับ ตัวคันหน้าตัว L ก็อยู่ครบเรียบร้อยนะครับตัว R อยู่ครบเรียบร้อยของเดิมจากห้างจากศูนย์กันมาเลยนะตัวนี้เนี่ย ไอ้พวกริ้วรอยอะไรพวกนี้มันมีบ้างเป็นธรรมดาเวลา ตัวยางตัวนี้นะฮะตัวยางตัวนี้เวลามันเสียดสีกับข้างล่างเนี่ยสีสันอะไรพวกนี้ มันก็อาจจะ เขาเรียกว่าถลอกนะฮะถลอกหรือว่าสีสันอะไรตรงนี้รอยที่มันโดนขูดขีดกันอยู่เนี่ยก็เป็นได้บ้างเป็นธรรมดาปกติไม่ได้เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ทำใหม่นะครับ คานด้านนี้เหมือนกันนะฮะ ตัวคานด้านขวาที่ยึดกับตัวโครงรถนะครับเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ดูดีนะฮะอยู่ดูดีทั้งหมดนะฮะน็อตคอนงคันหน้าแสดงว่าคันนี้อย่างหนึ่งก็คือไม่มีกระแทกไม่มีโดนนะฮะซีลกาวอยู่ครบเรียบร้อยทุกอย่างซีลประตูนะฮะประตูเอยแคปเอยฝาท้ายเอยทุกอย่างอยู่ดูดีทั้งหมด ไม่โดนไม่อะไรมาแน่นอนนะฮะสบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ประวัติคันนี้ก็คือดีตรงที่ว่า รถเจ้าของเดียวนะฮะรถเจ้าของเดียวเลยรถไม่เคยเปลี่ยนมือไม่เคยเปลี่ยนจังหวัดไม่เคยย้ายนะครับ เลขไมล์คันนี้ 50,000 กว่าโลนะฮะ เนี่ยพอโช้คลงมามันก็ง่ายมันก็สบายนะฮะเราก็ไม่ต้องเอาตรงนี้มาค้ำไม่ต้องอะไรนะฮะโช้คลงมาก็ลงมาทีเดียวก็ปิดได้เลย ช่วยผ่อนแรงได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าข้างในเนี่ยไมล์กี่โลแล้วว่าได้อะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ โอเคครับมาดูครับผมว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไร เลขไมล์เท่าไรน่าใช้ไหมไมล์ 55,000 กว่าโล นะฮะ 55,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะตัวนี้ จะได้เป็นวงพวงมาลัยหนังนะฮะแล้วก็มีพวกสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้นะครับ เปิดลำโพงบวกลบเสียงได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้รับสายโทรศัพท์ได้นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะฮะ6 speed แล้วก็มี Eco Mode นะฮะ Power Mode ด้วยนะครับ มีจอตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะฮะเรามาดูเอกสารกันดีกว่าว่า เอกสารเจ้าของเดียวกันจริงๆหรือเปล่า ปิดชื่อเจ้าของให้นิดนึงนะครับรถเจ้าของเดียวเลยนะครับจดทะเบียน18มีนา62นะครับคศก็คือปี18นะฮะเมื่อกี้ที่เราดูเพจกันมาที่ข้างหน้านะฮะข้างหน้าเนี่ยเพจเป็น September กันยายน2018 2018 จดทะเบียนนี่ฮะ18มีนานะฮะ2562 ก็คือ 2019 นะครับ2019เจ้าของเดียวนะฮะประวัติดีนะครับประวัติดีแล้วก็ เช็คศูนย์มาโดยตลอดเหมือนกันนะครับอ่ะฮะ อันนี้เนี่ย นี่เจ้าของเดิมถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ 53,800 โลตอนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนี้ 55,000 กว่าโลนะฮะเดี๋ยวต่อไปครั้งต่อไปก็ไปถ่ายที่ 63,000 กว่าโลอ่ะเช็คศูนย์มาตลอดไม่มีปัญหานะครับสบายใจได้ใช่ รถสภาพดีไม่มีโดนไม่มีอะไรนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคากันไหมคันนี้เรามาดูกันก่อนคันนี้ตัว E Plus นะฮะ E Plus Manual เนี่ยราคารถใหม่ออกห้างเนี่ย 750,000 กว่า นะครับ 750,000 กว่าตอนนี้เราขายเท่าไหร่ เราขาย509 509,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และในช่วงนะฮะในช่วงจะส่งท้ายปีช่วงนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นลดพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยนะฮะเราลดพิเศษไปเลย 30,000 บาทนะฮะใครบอกว่าดูจากคลิปนี้มาแจ้งมาได้เลยนะครับจาก509เหลือ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกมาเลยว่าดูคลิปที่เฮียจรัญรีวิวให้ดูมาแล้วเนี่ยจะซื้อจะจองคันนี้แจ้งมาได้เลยครับติดต่อ KRsmartCar ได้ทุกช่องทางเลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับมารีวิวรถสวยๆกันให้ดูทุกวันรถมีเข้าใหม่อะไรมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเฮียจะมารีวิวให้ชมครับผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม